สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับเฮลิคอปเตอร์อีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานในกองทัพบกไทยมาอย่างยาวนานนะครับเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เนี่ยมีชื่อรู้จักกันว่าฮท212หรือรู้จักกันในนามว่า BELL 212นะครับ BELL 212เนี่ยเป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ใช้งานในกองทัพบกนะครับมีขีดความสามารถดังต่อไปนี้นะครับมีกำลังเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้มีสมรรถนะที่ดีนะครับที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงมากเกินไปนะครับเมื่อเทียบกับ Black Hawk เนี่ยราคาจะถูกกว่านะครับเนื่องจาก Black Hawk เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าและมีค่าใช้จ่ายในการดูแลในการใช้งานสูงกว่านั่นเองนะครับ BELL 212เนี่ยสามารถทำการบินได้ไกลถึง 420 กิโลเมตรนะครับทำความเร็วสูงสุดได้มากถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วมากนะครับบรรทุกทหารหรือผู้โดยสารสูงสุดได้ 15 คน โดย BELL 212เนี่ยเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง 2 ใบพัด 2 เครื่องยนต์นะครับ BELL 212เนี่ยจะอยู่ในรุ่น UH-1N ของบริษัท Bell นะครับเป็นบริษัทผลิตเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐนะครับซึ่ง BELL 212เนี่ยมันเกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัท Bell ของอเมริกากับบริษัท Pratt Whitney ของแคนาดานั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ย BELL 212เนี่ยกองทัพบกนิยมใช้ในการประกอบการฝึกนะครับการปฏิบัติการสนับสนุนทางธุรการนะครับเช่นการส่งสิ่งอุปกรณ์ทางชายแดนนะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดารการส่งผู้ป่วยทางการแพทย์นั่นเองนะครับ